เริ่มแรกเลยคือจะดูแลนักกีฬาเป็นตาให้นักกีฬาแล้วก็นำนักกีฬาวิ่งครับอยากให้มันมั่นคงให้มากกว่านี้แบบเหมือนแบบ มีหน่วยงานรับรองเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าบางทีเขามาเป็นไกด์เขาก็ต้องออกจากอาชีพของตัวเองก็ถ้าเลิกเป็นเงี้ยก็อยากให้แบบมีสำนักงานมารองรับไกด์รันเนอร์ สวัสดีครับผมนายเมธาวินผู้ประเสริฐนะครับไกด์รันเนอร์ทีมชาติไทยชื่อเล่นชื่อนุกครับอายุ 22 ปีมีรุ่นพี่ที่เคยเรียนโรงเรียนกีฬาด้วยกันครับเขาไปเป็นไกด์รันเนอร์ก่อนหน้านี้ครับแล้วเขาก็เห็นฝีมือการวิ่งแล้วก็ชวนไปเป็นไกด์รันเนอร์ด้วยกันครับก็จะเริ่มแรกเลยคือจะดูแลนักกีฬาเป็นตาให้นักกีฬาแล้วก็นำนักกีฬาวิ่งครับยากมากครับเพราะว่าเราต้องวิ่งคู่กับนักกีฬาเราต้องเป็นคนคนเดียวกันเลยครับ step การก้าวเท้ามันก็จะต่างกันเราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากันก็ทั้งสองฝ่ายครับมันต้องสัมพันธ์กันก็ต้องในประมาณหนึ่งต้องเชื่อใจกันแล้วกันครับเราก็ต้องเป็นตาให้เขาเขาก็ต้องเชื่อใจเราว่าข้างหน้ามันจะปลอดภัยนะอะไรประมาณนี้ครับ
ก็รู้ใจกันค่ะ ก็เหมือนพี่น้องกันนะคะแบบช่วยสอนช่วยอะไรแบบนี้ก็รู้สึกดีแล้วก็ขอบคุณค่ะที่ ให้หนูได้วิ่งได้เหรียญนะคะมันก็เป็นส่วนหนึ่งของนักกีฬากับไกด์ด้วยค่ะที่ต้องวิ่งสัมพันธ์กันถ้าไม่มีไกด์หรือไม่มีนักกีฬาก็ไม่สามารถที่จะวิ่งได้ พี่เขาให้การสอนให้ความอบอุ่นเหมือนคนในครอบครัว พี่เขาใจเย็นค่ะใจเย็น
ไม่ครับเท่าๆกันครับแต่บางสิ่งบางอย่างคนพิการอาจจะทำไม่ได้เหมือนคนปกติเราก็ต้องมาประยุกต์ใช้ครับมันก็อาจจะไม่ถึงกับหัวใจขนาดนั้นเพราะว่านักกีฬาเขาก็เก่งครับเขาก็มีความสามารถเฉพาะตัวของเขาเยอะเยอะมากเลยครับเราก็แค่แบบแนะนำบางสิ่งบางอย่างเขาเฉยๆครับมีบ้างครับแต่ไม่ได้ถึงขั้นรุนแรงมากครับก็คือ อาจไม่ค่อยเข้าใจกันมากกว่าบางทีคนเรามันวิ่งไม่ได้ทุกวันครับวิ่งไม่ได้ก็หมายความว่าแบบร่างกายมันอาจจะไม่รีแลกซ์อาจจะแบบกล้ามเนื้ออาจจะเมื่อยล้าอะไรประมาณนี้ครับ อยากให้มันมั่นคงให้มากกว่านี้ครับแบบเหมือนแบบ มีหน่วยงานรับรองเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าบางทีเขามาเป็นไกด์เขาก็ต้องออกจากอาชีพของตัวเองก็ถ้าเลิกเป็นก็อยากให้แบบมีสำนักงานมารองรับไกด์รันเนอร์ประมาณนี้ครับ อย่างที่ผมสัมผัสมาก็ที่ต้องมีเลยนะครับคือความรับผิดชอบครับถ้าไม่มีความรับผิดชอบก็คือมาเป็นไกด์ไม่ได้เลยครับต้องดูแลคนอื่นได้ด้วยต้องไม่เห็นแก่ตัวครับก็จะมีแมตช์แข่งนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ แมตช์กีฬาแห่งชาติของคนพิการครับก็จะมีโค้ชจะมีสมาคมจะมีแมวมองไปสอดส่องตามสนามว่าพอมีใครที่จะมาเป็นนักกีฬาทีมชาติได้ไหมถ้ามีก็จะลองไปทาบทามดูก่อนแล้วก็จะมา test ดูครับว่าสถิติใกล้เคียงไหมหรือว่าเอามาซ้อมแล้วมีแววที่จะพัฒนาต่อได้ไหมประมาณนี้ครับก็มีผลงานได้เหรียญชิงแชมป์ประเทศไทยครับก็มีทั้งเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงครับก็ พอมีบ้าง วิ่งผลัด 4x400 ครับกีฬาอปทรอบประเทศครับก็มีได้เหรียญทองแดงวิ่ง200 เมตรแล้วก็เหรียญเงินวิ่ง800 เมตรแล้วก็มาผลงานปีล่าสุดนี่เหรียญเงิน200 เมตรแล้วก็เหรียญทอง800 เมตรครับให้รายได้เลี้ยงดูตัวเองและความรับผิดชอบเยอะขึ้นเหมือนต้องดูแลคนอีกคนนึงครับประมาณนี้ครับอยากพานักกีฬาประสบความสำเร็จครับก็คือได้เหรียญในทุกๆแมตช์การแข่งขันที่ไปแข่งก็ ถือว่าตอนนี้ผมก็ประสบความสำเร็จแล้วครับก็อยากไปครับอยากพานักกีฬาไปพาราลิมปิกอะไรประมาณนี้ครับก็ต้องลองเข้ามาอยู่ก่อนเพราะว่ามันไม่ใช่ทุกคนว่าจะอยู่ได้ครับเพราะว่ามัน ยากตรงที่ไม่ได้ยากตรงวิ่งนะครับคือยากตรงที่แบบว่าอยู่กับนักกีฬาได้ไหมแหละบางคนก็คำว่าคนพิการเขาก็ไม่ได้ชอบอะมันแล้วแต่คน ก็มี Facebook ชื่อ สนุกเกอร์ครับ แค่นี้ครับ อย่างที่ผมสัมผัสมาก็ที่ต้องมีเลยนะครับคือความรับผิดชอบครับถ้าไม่มีความรับผิดชอบก็คือมาเป็นไกด์ไม่ได้เลยครับต้องดูแลคนอื่นได้ด้วยต้องไม่เห็นแก่ตัวครับ